Yo what up bro วันนี้ทุกคนนะครับทุกคน welcome to another video ในประจำอาทิตย์นี้นะครับทุกคนก็โดยคลิปนี้จะเป็นไฮไลท์การเล่น futchamp ของผมโดยการใช้แผน สี่ ห้า หนึ่ง นะครับผมที่ผมได้ทำการปรับเปลี่ยนมาใช้เมื่อ สองสาม วันก่อนแล้วก็ว้าว ผมสามารถกลับมาเก็บ เก้า win แล้วได้เปิดแพ็คฮีโร่ในรางวัล futchamp เนี่ย ในรอบ สามถึงสี่ อาทิตย์เลยนะครับทุกคน โดยแผนที่ผมใช้ยังเป็นเหมือนเดิมทุกคน ถ้าเกิดใครได้รับชมคลิปโจโคเมื่อคลิปก่อนแล้วก็จะเห็นว่าแผนเป็นยังไงนะครับทุกคน โดยเอ่อ Build up style ผมใช้เป็น balance นะครับ Defensive อะไรผมใช้เป็น ห้าสิบ นะครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของตัวรุกเนี่ยผมมี Inside Forward Attack นะครับ แล้วก็มี Advanced Forward Attack นะครับผม แล้วก็กองกลาง สาม คนครับ Box to Box สอง คน แล้วก็ Playmaker Attack ตรงกลาง แล้วก็ส่วน Back Four เป็น Defense นะครับ Full Back กับ Defense Defender นะครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นไฮไลท์การ grinding รวมถึงมี สิบเอ็ด ตัวจริงตัวไหนบ้างที่ผมใช้ แล้วก็รางวัลท้ายคลิปผมได้ใครในแพ็คฮีโร่บอกได้เลยว่าเป็นการต้อนรับการกลับมาอย่างอบอุ่นสำหรับ easports ที่มีให้ให้กับผมนะครับทุกคน โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub for support small channel นี้นะครับทุกคน โอเค let's go หนึ่งเจ็ดสาม Damn Damn dude emotional squad ปะโบว่า emotional squad ไหมแพทว่ายังไง พอไหวไหมโบพอไหวไหม Let's go โบสี่ห้าหนึ่งอาทิตย์นี้ไมจีโมเมดซาลาลีซง featuring first owner squad โบเอนโซไกเซโดนูนเยสเลอาว Here we go I'm ready ละ Let's go Here we go โมซาลา ไม่ได้ว่ะหม่งไม่ดีเลยเมื่อกี้ Go ดาวิน Here we go โบ Let's go ดาวิน Here we go โบ โบโบ ล้ำ Fuck. Oh, here we go, Darwin. Go. โซดาวิน โอ้ซาร่ายังไม่เข้าเว้ย โอ้ let's go. Go ฮาร่า Here we go. โอ้ซาร่าไม่วิ่งเว้ย โอ้สัก เข้า yes what a game. Yes งงจัด ไป ไปเอา กูต้องยิงระยะกี่หลาวะ ผมควรทำยังไง ผมควรสาดบอลเข้าไปเหรอสาดบอลเข้าไปให้เขาบุกต่อเงี้ยเหรอโบ โอ้ยเฮีย let's go.
Here we go เลยเอา โทษอ๋อพุ่งเถอะขอร้อง yes โกดาวิน โกเลยเอา Yes Here we go bro แดมสวยวะของผมแม่งก็โดนเพสเสียบอลอยู่อย่างเงี้ยแหละโบโอ้ย Yes! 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 We did it my G ไอ้เหี้ยผมทำได้แล้วโบ rank ห้า is back my G ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ใครเข้ามาแล้วไงผมฝากกดไลค์แล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub รับการแจ้งเตือนก็ here we go my G Alright dude whatever easports แปดสิบสองคูณสิบ no promo chat แบบ walk out อ่ะโบไอคอนดัน my G Party back ปะ Party back long ball บาร์เซโลนาโบ Double ไหมไม่รู้ผมไม่ได้ดู ได้ double ไหมจี and then โบเอ่อ Team of the Week ครับ give me ซาร่าขายได้ หัวไม่ฟูเลยโบ แดมเด้อผมไม่ได้ว่ะคูคูเรย่าก็ไม่ได้อ่ะ easports Promo ผู้หญิงว่ะ หรือผู้ชายพ่อโบ อังกฤษ เฮ้ย เดือดปะเนี่ย ผมไม่รู้ใครติดบ้างอ่ะ อ๋อ โอเค แอนโทนีกอ วู้ฮู้แอนโทนีกอไมจีแม็กแปดสิบเจ็ดครับ easports give me walk out that's okay ปีเตอร์เขาครับโบ สุดยอดไมจี welcome back โบ ตอนรับผมได้อบอุ่นมากแชทกาวิน comeback จาก สามศูนย์ เป็น สี่สาม เพื่อคนนี้โบ Yes yes.